เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
สวัสดีทุกคนครับ ผมเฮียกู เป็นเจ้าของค่ายเพลงแกรมมาอาร์สครับ เฮ้ย แล้วคุณเป็นใครเนี่ย
ก็เป็นคนดูเด็กนี่เฮียถ้าเฮียอยากให้ออนะต้องให้คนดูเขามีส่วนร่วมด้วยใช่ป่ะพวกเราพร้อมไหมพร้อม
โอ้โหเจเนชี่เอาไม้ไปจากไหนครับเนี่ย
อ๋อไม่ใช่พ่อแม่อ่ะไฮโซมา
แนวอ่ะ
สวัสดีทุกคนครับ ผมเฮียกูครับ
นี่เจ้าของค่ายอุตส่าห์ทักทายด้วยตัวเองแบบนี้เนี่ยมารยาทไม่มีกันบ้างเลยหรือไง
ดีด้วย
ไรวะฮะ
โอ้ทำหน้างงแบบนี้ต้องเตะเจอตบ
ตบอะไรอ่ะ
ตบกีตาร์โชว์ดิงอ่ะ
คืออย่างนี้ครับเฮียวันนี้ผมเอาเด็กมาออครับ รับรองครับมีของพกเต็มแนว
แม่ ฉันเลยเก่งจริงเลยนะไอ้พวกที่มั่นใจเกินเหตุเนี่ย
คนเนี้ย
พี่หมาครับ ใจเย็นครับ
ขอบใจจ้ะพี่แพะ
พี่แพะหมา
เด่นดึงดูดถูกกาลเทศะไหมจ๊ะ
พี่จ๋า นี่พี่เข้าใจจริงๆใช่ไหมว่ากาลเทศะแปลว่าอะไรอ่ะ
เอ้า ก็แปลว่าเซ็กซี่โดดเด่นกว่าใครในงานไงเล่า
นั่นไงแปลว่าไม่เข้าใจ
นี่ มันจะดีเหรอชุดเนี้ย
เอาหน้าพลอยใส ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราอยากแต่งชุดอะไร ทำหน้ามันๆเขาไว้มัน
แต่ว่าฉัน
นี่เสื้อผ้าหน้าผมนี่เซ็กซี่เลิศแล้วแต่ว่าท่าทางนี่ ต้องเซ็กซี่กว่านี้
ยังไงอ่ะ
นี่ดู ย่อตัวลงนิดนึง ปากเซ็กซี่ ตกได้ยิ่งดี ตาเซ็กซี่ คิ้วเซ็กซี่ เซ็กซี่พอไหมคะ
ถ้าเกิดมีสื่อมา
จากหนังสือพิมพ์เล่มไหนแล้ว
โอ้ยจะบ้าเหรอ อย่างนี้ใครจะไปทำตาม
มาจากหนังสือพิมพ์เล่มไหน
เฮ้ย พวกคุณเป็นใครอีกเนี่ย
commentator สิฮะ ตาเบิกกว้าง ปากแดงจัดอย่างเงี้ย ไม่ชอบน้องผู้หญิงชอบแต่ผู้ชาย ชื่อหมาฮะ ส่วนนี้โปรดิวเซอร์ชื่อดัง ชื่อพี่แพะ
แบ๊
พูดสิคะ
คือผมอยากให้คุณอ่ะ เล่นเพลงหนึ่งเพลงอ่ะที่คิดว่าเจ๋งที่สุดอ่ะแล้วทำให้พวกผมเนี่ยเลือกคุณเป็นศิลปินได้อ่ะคุณไหวป่ะ
ไหวสิแวไอ้หัวล้าน ว้าย
ลอยลอยวัน ลอยลอยลอยวัน ลอยลอยลอย
หยุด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 
ไม่วะ
นี่หนูฮะ อย่าหาว่าพี่งั้นนี้เลยนะ พี่ว่าหนูอ่ะไปกินยาดองให้ส่างก่อนดีกว่าไหมแล้วค่อยกลับมาร้องนะฮะ พร้อมไหมเนี่ย
พร้อมตั้งแต่เมื่อวานเว้ย
ทำไมไม่เล่นเมื่อวานล่ะ
ว้าย
น้อยลอกกันแล้ว เลยสายชนเหนื่อยแล้ว เราเลยเหนื่อยเลยวัน
ไอ้มาปิดตู้กวงวะ
สายชนเหนื่อยแล้ว เราเลยเหนื่อยเลยวัน
อ๋อ
ชนเหนื่อย
นี่โทษนะคะ จะมาเป็นนักร้องหรือไม่ได้ตลก เอาสักอย่างไหมเดี๋ยวส่งไป fashion week เลย
ใจเย็นครับพี่หมาครับเช็ดปากราบเลือดติดครับ
ขอบคุณมาก เอาใหม่
แม้นิ้วกวงจะเป็นตีนอยู่แล้ว
จะแต่ทีเดียวเสียทั้งคู่ จะแต่ทีเดียวเสียทั้งคู่
ทีเดียวทั้งคู่
จะแต่ทีเดียวเสียทั้งคู่
ทีเดียวทั้งคู่
จะแต่ทีเดียวเสียทั้งคู่
ทีเดียวทั้งคู่
จะแต่ทีเดียวเสียทั้งคู่
อ๋อจะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่
เป็นไร
ต่อฮะต่อต่อต่อ
จะคิดดูอยู่ไม่นาน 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 จะคิดดูอยู่ไม่นาน
จะคิด
ดูอยู่ไม่นาน
อ่ะต่อฮะ
บอยจะบ้าเหรอพลอยใส
ฉันไม่ได้เป็นบ้านะ แต่คุณแม่ขอร้อง โอ้โหขอร้องเรื่องอะไรเหรอคะ ฉันเป็นประชาสัมพันธ์นะ ฉันก็ต้องสวยมีอารมณ์ขันคอย entertain นักข่าวไง ใช่ไหมพี่สำรวม
พี่แต่นี่มันเยอะล้นมากดูเกินดูป่วย
พอแล้ว ไหนบอกว่าดีไงพี่สำรวม
ก็ตอนแรกก็ว่าดีนี่แหละแต่ตอนเนี้ย มันเริ่มไหม้แล้วอะ
ไม่รู้แหละ ยังไงเนี่ยนะ ฉันจะต้องเอาชนะแผนกอื่นให้ได้
อย่ามัวคิดแต่จะเอาชนะ อย่ามัวคิดแต่จะเด่นและดึงดูดนักข่าว จนลืมความเหมาะสม ทำไมไม่ใช้วิจารณญาณของตัวเองแทนที่จะเดินตามคนอื่นๆนะพลอยใสฮะ
ฉันต้องใช้วิจารณญาณ และเป็นตัวของตัวเองใช่ไหม
อือฮึ
ได้ ฉันนึกออกแล้ว
โอ้ย จะได้เรื่องแล้ว
จะ
พอแล้ว
อะไรกันแล้วคะพี่มาก็มันยังไม่ฟินเลยอ่ะ
นี่ฉันถามจริงๆกันเลยนะหล่อนนะ อะไรมาหลอกมาหลอน
เป็นไรพี่หมา
ตาโตมากไปหน่อยเจ็บตา ร้องได้เลวมาก
ผมขอบอกเลยนะ คนเราเนี่ยการที่เป็นศิลปินที่ดีได้เนี่ยมันต้องเป็นตัวของตัวเอง อะไรนี่อะไรอะไร
นี่เฮีย มีมาออแค่นี้เหรอฮะ
มีอีก
ไหนล่ะไหน
ไหนในโลกนี้มี
ว้าว orgasm
ไอ้หมอ
นี่พูดเป็นป่ะ
พูดเป็นเหรอ งั้นก็พูดมาเลยว่ามาจากไหน ชื่ออะไรเห็นอย่างเงี้ยดุนะยะบอกมาเลยเคยเสียตัวหรือเปล่า
ฮิปเปอร์เฟลฮะ พ่อดนตรีแนวนี่ตีต้า ศิลปินในดวงใจ พี่เท่งกินตับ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 
เรียนน่ะ
ไรเว้
แซ่แหละ
อย่างนี้แนวโคตรเลยอะ
แนวโคตรเลยเหรอ แนวมากเลยเริ่มเลย
ไรเว้
มาเลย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 ถูกใจก็คบกันไปเพราะฉันเป็นคนมาเลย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 ถูกใจก็คบกันไปเพราะฉันเป็นคนมาเลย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 
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา